นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายผลไม้สดจากไร่จากสวนมาแล้วครับวันนี้เรามีมังคุดองุ่นไข่ปลาไร้เมล็ดเงาะโรงเรียนมาขายกันในราคาถูกๆมังคุด 5กิโล 100 บาทมังคุดหวานๆจากไร่จากสวน5กิโล100
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
บาทเท่านั้นองุ่นไข่ปลาไร้เมล็ดเพียง2กิโล100 บาท2กิโล100 บาทเท่านั้นเงาะโรงเรียนหวานหวานจากไร่จากสวน3กิโล100 บาท3กิโล100 บาท3กิโล 100บาทเท่านั้นเชิญครับเชิญครับกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายผลไม้สดจากไร่จากสวนมาแล้วครับมังคุด5กิโล100
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
บาทองุ่นไข่ปลาไร้เมล็ด2กิโล100 บาทเงาะโรงเรียน3กิโล100 บาทเท่านั้นด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดากกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com